ผู้ชายคนนี้ชื่อฮาริส ดุเซนเหรอ ฉันจำเขาได้ เขาเป็นพ่อมดหนุ่มผู้ปราดเปรื่อง ที่ก่อกบฏต่อต้านซิลเลียน ผู้ซึ่งได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิในช่วงหลังของนวนิยายเรื่องนี้ การพบเขาก่อนพิธีราชาภิเษกของซิลเลียนนั้น เรื่องราวกำลังเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่ฉันจำได้ในนวนิยายต้นฉบับ นั่นหมายความว่าจากนี้ไปฉันไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้อีกแล้ว
ทำไมท่านถึงพาเจ้าสัตว์ต้องคำสาปมาที่นี่ ถ้าไม่มีใครในพระราชวังต้องการให้มือตัวเองเปื้อนเลือด ท่านก็เลยพาเจ้าสิ่งน่าเวทนานั่นมาที่นี่เพื่อจัดการ งั้นผมยินดีที่จะเอาชีวิตมันเพื่อท่าน
เหมียว
ใครอนุญาต
เหมียว
ให้นายดึงกิจนี่ออกมา ฟาบาท วารอนดุเซน คุณควรจะกังวลเรื่องแมวมากกว่าลูกชายของคุณนะ ไม่คิดงั้นเหรอ <laughs> ท่านถูกรายล้อมไปด้วยพ่อมดของที่นี่ ท่านคิดผิดอย่างมากหากท่านคิดว่ามันจะไม่มีผลใดๆตามมาหลังจากการชี้ดาบใส่ผม ฮาริส ระวังคำพูดของลูกเมื่อพูดกับฟาบาท องค์รัชทายาทได้โปรดเมตตาด้วย เขายังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจสถานการณ์ โปรดกรุณาวางดาบของท่านลงเถอะครับ แมวตัวนี้เป็นของฉัน ใครก็ตามที่แตะต้องสิ่งของที่เป็นของฉัน ต้องถูกลงโทษ แต่คราวนี้ฉันจะปล่อยผ่านไปก่อน ท่านหมายความว่ายังไง แมวตัวนี้เป็นของท่านเหรอ คำทำนายเชื่อว่าแมวเป็นสาเหตุของความหายนะของจักรวรรดิ แล้วองค์รัชทายาทพูดแบบนั้นได้อย่างไร เฮ้ย ฉันไม่ชอบอ้อมค้อม อะไรจะเร็วกว่ากัน ระหว่างคุณกำลังวาดลูนเวทมนต์ หรือความเร็วที่ไฟของฉันจะแพร่กระจาย อะออร่างั้นเหรอ ฟาบาท
หา นั่นมัน ออร่า พลังที่ซ่อนอยู่ของซิลเลียน ออร่าเป็นพลังที่มีเฉพาะคนที่เชี่ยวชาญในการฟันดาบขั้นสูงสุดเท่านั้น อย่างไรก็ตามในโลกนี้ ออร่าถือเป็นพลังพิเศษที่คล้ายกับเวทมนต์ ดังนั้นจึงถูกหลีกเลี่ยงและป้องกันเอาไว้ จึงไม่ค่อยปรากฏนอกสนามรบเท่าไหร่นัก ยิ่งไปกว่านั้นที่นี่เต็มไปด้วยพ่อมดที่ต่อต้านราชวงศ์ การใช้ออร่าของซิลเลียนถือเป็นการเปิดเผยความลับ และอาจทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายได้ ถึงอย่างนั้น เขากลับไม่ลังเลที่จะใช้ออร่าของเขา ทำไมซิลเลียนถึง
งั้นคุณตัดสินใจหรือยังว่าจะตรวจสอบเรื่องคำสาป
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เรายอมรับคำสั่งของท่าน ฝ่าบาท ช่วยเก็บออร่าด้วยครับ
มันเกิดขึ้นจริงๆ สถานการณ์ปัจจุบันที่แตกต่างไปจากพล็อตเดิม <laughs> แง่ มันเป็นความจริงที่ฉันต้องอยู่รอด เมียว
เดี๋ยวนะ พลังงานนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เสร็จหรือยัง วาลอน ครับ ฝ่าบาท นี่เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากจนไม่มีใครสามารถแก้ไขมันได้ มันเป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าได้คุ้มครองแมวตัวนี้อยู่
อะไรนะ
การตีความของคำพยากรณ์ดังที่เราทุกคนรู้จักกันดี นั่นคือแมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย และพวกมันทั้งหมดสมควรตาย อย่างไรก็ตาม แมวตัวนี้ไม่ได้ถูกล้อมรอบด้วยคำสาป แต่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า มันยากที่จะเชื่อแต่จากการวิเคราะห์ของผม แมวและบรรพบุรุษของมันสามารถอยู่รอดได้หลายชั่วอายุคนเพราะพระเจ้าคุ้มครองพวกเขา นั่นหมายความว่ามันไม่ได้เพิ่งตกลงมาจากท้องฟ้าในวันหนึ่ง ใช่ครับ ผมรู้สึกถึงพลังงานป้องกันโบราณที่แข็งแกร่ง มีโอกาสสูงที่พ่อแม่ของแมวตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่
หมายถึง พ่อแม่ของแมวตัวนี้เหรอ
ฮาริสมานี่หน่อย มาตรวจสอบความทรงจำของแมวตัวนี้ที ความทรงจำของแมวเหรอ ผมไม่ได้เรียนเวทมนต์มาเพื่อใช้เวทมนต์กับสัตว์ธรรมดานะ ไปดูมัน ฉันไม่ได้สอนนายหรือว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีค่าเท่าเทียมกัน ชิ ขออภัยที่ต้องทำเช่นนี้ แต่ผมขอสัมผัสอุ้งเท้าหน้าของเจ้าแมวได้หรือไม่ องค์รัชทายาท ฉันจะอนุญาตแค่ปลายอุ้งเท้า เฮ้ย ถ้างั้น ผมจะดูให้ หืม นี่มันอะไรกัน สวนของพระราชวังอันยิ่งใหญ่ ปราสาทที่งดงามและทิวทัศน์ที่คล้ายคลึงกัน และย้อนกลับไปไกลมากกว่านั้น ณ จุดเริ่มต้นของความทรงจำทั้งหมด เฮือก มันค่อนข้างแปลกนะฝ่าบาท มันไม่มีอะไรเลย หมายความว่าไงไม่มีอะไรเลย ตามที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ มนุษย์เพียงคนเดียวที่อยู่ในความทรงจำของแมวตัวนี้ คือพระองค์ฝ่าบาท ความทรงจำทั้งหมดของแมวตัวนี้เกี่ยวข้องกับท่านฝ่าบาท และนั่นหมายความว่า มันได้สูญเสียความทรงจำทั้งหมดก่อนหน้านี้ งั้นเหรอ มีแค่ฉันคนเดียว แค่ฉัน นายสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพรศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าผมไม่สามารถหาข้อมูลไปได้มากกว่านี้ด้วยการใช้เวทมนต์ได้ พลังศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวแมวกำลังปิดกั้นพลังเวทมนต์ ผมต้องตรวจสอบมันผ่านแหล่งข้อมูลอื่น ดังนั้นคุณจะทำวิจัยเกี่ยวกับคำสาปนอกเหนือจากคำทำนาย ผมเชื่อว่าต้นฉบับของคำพยากรณ์ได้ถูกทำลายไปแล้ว แต่ด้วยความพยายามที่พวกเราทุกคนได้พยายามร่วมกัน ฉันมั่นใจว่าเราจะสามารถค้นหาความจริงได้ ผมเข้าใจแล้ว เหตุผลที่ท่านมาที่นี่ฟาบาทไม่ใช่แค่การค้นหาเรื่องคำสาปเท่านั้นใช่ไหม ถูกต้อง ในฐานะองค์ชายมงกุฎราชกุมาร ฉันมาที่นี่เพื่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ นี่คือสัญญา ค่อยๆคิดทบทวนดู นี่มัน ตาสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์ของจักรพรรดิ ทำไมท่านถึงเลือกเรา มีแค่ดุสเซนเท่านั้น คุณเป็นตระกูลเวทมนต์เพียงตระกูลเดียวที่มีคุณธรรม ไม่เคยยอมจำนนทำตามราชวงศ์มาเป็นศตวรรษ ฉันต้องการคนที่ไม่ยอมจำนนต่อราชวงศ์ และนั่นคือเหตุผลที่ฉันจะให้ข้อเสนอที่เป็นประโยชน์กับคุณ ข้อเสนอท่านหมายถึง ฉันจะคืนสถานศึกษาให้อีกครั้ง เฮือก ในอดีตจักรพรรดิได้ปิดสถานศึกษาเพื่อตัดกองกำลังต่อต้านที่อาจเกิดขึ้นจากฝ่ายจอมเวท อย่างไรก็ตามวิธีนี้ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการเป็นธมิตรกับท่านเขา ฝ่าบาทนี่น่าจะทำให้ท่านตกอยู่ในอันตราย ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง ขอแค่ให้พวกคุณตั้งใจฝึกซ้อมทีมพ่อมด อย่างที่พวกคุณรู้ อาณาจักรนี้แทบจะไม่เหลือความเป็นปึกแผ่น และดูเหมือนว่าตอนนี้มีความลับซ่อนอยู่อีก อย่างเช่นแมวตัวนี้ มันยากมากที่จะแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง แต่ฉันตัดสินใจแล้ว หากคุณไว้วางใจในตัวฉัน ฉันสัญญาว่าสิ่งนี้จะนำความสำเร็จและเกียรติยศมาสู่พ่อมด สัญญาของพ่อมดก็เปรียบเหมือนการสละชีวิตของพวกเขา พ่อมดจะใช้เวทมนต์อันทรงพลังได้เมื่อรับใช้เจ้านายของพวกเขาผ่านสัญญาเท่านั้น และยิ่งเวทมนต์มีพลังเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งสูญเสียความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น นั่นคือการมอบอำนาจให้กับเจ้านายของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ ฉันจะไม่พูดว่ามันมีความหมายอันยิ่งใหญ่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เช่นการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ฉันแค่ต้องการค้นหาความจริง ทำไมสิ่งที่เราเห็นที่นี่ไม่สอดคล้องกับคำพยากรณ์ อะไรคือความลับเบื้องหลังคำพยากรณ์นี้ แน่นอนว่ามันไม่ควรถูกมองข้าม อย่างไรก็ตาม ผมวาลอนดุเซน จะอุทิศชีวิตของฉันให้กับทุกอย่างที่ท่านต้องการ จากนี้ไปท่านเป็นเจ้านายของพวกเราฟาบาท หลังจากผ่านไป500 ปีหรือมากกว่านั้น เราขอต้อนรับเจ้านายคนใหม่ของบ้าน <laughs> อาจารย์คุณว่า ฮาริส ครับฟาบาท คำสั่งแรกของฉัน เอาละคำสั่งแรก ครับ มีอะไรหรือครับ หือ ฟาบาท นี่มันอะไรกัน ไล่มนให้พวกมันพอดีกับรูปร่างของผู้สวมใส่ที ท่านจะทำแบบนี้ไปทำไมหรอครับ หา ได้ครับฟาบาท เรียบร้อยแล้วครับ มันจะพอดีกับผู้ใส่ ไม่ว่าผู้สวมใส่จะเป็นใคร ทำได้ดีมาก ฮาริส นั่นคือทั้งหมดของวันนี้ งั้นฉันขอตัวกลับก่อน เฮ้ เจ้าแมว มานี่สิ
เมียว โอเค มีอะไรเหรอ
ใส่นี่ซะ
เมียว เสื้อผ้าของมนุษย์ เขาจะให้สิ่งนี้กับแมวใส่ไปเข้านอนเหรอ เมียวเมียวไม่มีทาง มันดูอึดอัด มันดีกว่าที่คลานเข้าไปในผ้าปูที่นอนเย็นๆ โดยที่ไม่สวมใส่อะไรเลยและหลับไป เขาอยากให้ฉันยอมแพ้เหรอ มันน่าหดหู่มากพอแล้วที่เป็นแมวที่ติดอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคยนี้ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมทิ้งผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆจากการเป็นแมวหรอกนะ ปกป้องเสรีภาพของสัตว์ และประกันสิทธิในการนอนหลับสบายของเรา ความยุติธรรมสำหรับสัตว์ เมียวเมียว
เธอไม่ชอบมันมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เมียว
เธอหมายความว่าเธอจะไม่ใส่มัน
เมียว
<laughs> ก็ได้ อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ
เมียว
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าให้ใส่